ของดีบอกต่อ
สวัสดีค่ะหมิว MotorbikeGuru Thailand วันนี้หมิวมีเทคนิค 3 ขั้นตอนง่ายๆ ทำความสะอาดหมวกกันน็อกไม่ง้อน้ำไม่ง้อแดด มาดูกัน อันดับแรกทำความสะอาดภายนอก ฉีดพ่นให้ทั่วหมวกกันน็อกให้เป็นละออง เช็ดให้ทั่ว ขั้นตอนที่ 2 นี่คือโฟมทำความสะอาดภายในเขย่า ฉีดให้ทั่วด้านใน ทิ้งไว้ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงผ่านไป ฟองระเหยกลายเป็นไอ ปล่อยให้นวมแห้ง และสุดท้าย กลัวน้ำใช่ไหม เคลือบซะ นี่คือน้ำยาเคลือบกันฝน ฉีดให้ทั่วหมวกกันน็อก เช็ด ค่อยๆเช็ด เบาๆนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่หมิวนำมาฝาก สำหรับใครที่ไม่ชอบเสียเงิน ก็กลับไปซักแบบเดิมๆก็ได้ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วย สำหรับสปอนเซอร์ เรายังรออยู่นะ